เราไปเพราะไอ้คนมันมันพาไป
หลวงพ่อเสกนี่ใส่ตลอดใช่ไหมเหงื่อมันเข้าอะไรออกมันเพิ่ง
พอไปจะไปออกงานตรงตรงนี้ตรงนี้วัดวัดมันหนักอีก
อ่าใช่อยู่วัดไหน
ถ้าไปวัดต้องที่นี่ เอกลักษณ์ วัดที่นี่ที่นี่ไปที่นี่ก็ทำแบบ
อ๋อที่ถ่ายรูปปฏิทิน
วัดที่นี่ก็ทำแบบนี้นั่งตรงนี้ คือเรามันแบบ ชอบอย่างนี้ เขามองหน้านะ มันแพ้หายาก ไม่งานงานช้ายากนะ
อืม
นี่ยิ่งยากกว่าเนี่ย ไปเจอคนที่นับถือแล้วเขาคนเขาเป็นคนที่มีวิชาแต่เขาแบบ ขอโทษนะ ต้องเราไม่เราไม่ทำฤาษีโทษนะ ฤาษีจะมาอะไรกันทีเขาจะมองแต่ก็ไม่ลงอ่ะ เอาไปก็ของเยอะไปของให้กันไปสี่ห้าพันพัน นับถือ
หลวงพ่ออยู่อยุธยามานานเนี่ย
สามห้า
มีมีมี ดูประดู่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระมาให้เห็นไหม
สามห้า ไม่มีอ่ะ เราพูดดีทำดีจบ มาไปเสียงผมนี่ตึงก้างนั่งปกติ
ไม่มีนิมิตเห็นพระเนี่ยพระโบราณ
ไม่มีนั่งไม่มีไม่มี มาเสียงก็ก็ว่าบางทีก็มา มาดูไปเออจะเจอจะต้องพักผ่อน
อืม
ก็มาแบบ รับการทหารเมื่อกี้กี่ร้อยตายที่ตายตายทับไปตอนต้องพูดดีทำดีที่ดีแหมเขาอิมาพูดดีแกชอบไหมด่าชอบไหมพูดจาชอบไหม
อืม
ของอาจารย์พูด
มันน่าได้ยินเสียงเอาไม้ใส่ได้
ได้ครับ ดูได้
ได้คืออะไรได้
คือเสียงถึงครับ
ถึงก็มานั่งใกล้
กัน คือหลักการ ว่าเราพูดดีทำดีคิดดีมันจะจบ ถึงจะชอบ
ๆอ่ะแล้วหลวงพ่อสวดอิติปิโสมี
ร้อยแปดทุกคน
นั่นแหละสวดตลอดมาเนี่ย
ทุกวันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สวดไปก็นับทดไป
ที่โจนที่ตก ห้าหกสามเจ็ดสิบสี่ ทุกวันร้อยแปด ผู้คนเป็นคนเหนือสุด ที่อย่างนั้น ถึงว่าเขาจะเอา ผู้คนง่ายสุดดีที่สุด ผู้คนทำผมมันอย่างเดียวผู้คนทำหกสองสามแปดสามสิบสี่ ร้อยแปดประคำหัวใจร้อยแปดทุกอย่าง นี่โคตรจะแปด เป็นนิสัยเบอร์ห้าที่สุด
หลวงพ่อสวดตอนไหนก่อนนอนหรือ
แล้วแต่สถานว่างสถานการณ์
อ๋อถ้าว่างเงียบๆอะไรต่างๆก็ว่า
แต่ก็ต้องมาวันสวนนี่เจอครั้งนี้เพราะตอนทักแข่งกับเขา นำมาแข่งมาเสียไปหา
อ๋อ
ต้องกันเถอะ นักเทศนั่นแหละเขากันต้องกันก่อน
ต้องมีคาถา
มีสิ
ใช่ไหมเขาว่าบางบาง
มีต้องมีสิ
บางทีเขาว่าไปใต้ทางเหนือเขาจะลองของลองพระลองของกันนี่แหละ
มีพวกนักเทศนักแหล่พวกเกจิเขาเอาจะกันซะก่อน แต่นี่นี่พวกอะไร กันบังหา
อ๋อมี
กันอยู่แล้ว
มีมีแก้เคล็ดอยู่แล้วกันปัญหา
กันแล้ว นี่ของพ่อปานบางเฮียบางเฮียแกลูกน้องทำ <laughs> พ่อปานทำ พ่อปานเก่งนะบางเฮียเก่งกว่า
ครับครับในรัชกาลที่ห้านับถือ
ก็ก็เก่งพ่อปานเก่งลูกพี่พ่ออี อาจารย์พ่ออีไม่สิทธิ์แก
ครับ
วันที่ตายแปดสามเกิดแปดสาม พ่อปานแกเก่งแล้วเราหาไปหาแกเก่ง ดังก็ดังเราไปหาแก พูดเพราะ <laughs> พูดดี พระแกจะพูดดีผมเจอบางคนก็ดังก็จะพูดดี พูดดีทำดีแล้วก็พูดไปตามสถานการณ์ ถ้ายิงไม่ได้ คนก็ยิงมี
หลวงพ่อปานในสมัยรห้าแล้วหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อได้เจอ
ผมก็จะใจอาจารย์ศักดิ์หน่อย
อ๋อมาสักไปเป็นลูกศิษย์ได้สักมาให้ท่านลงเองไหม
เจอเจอ ลูกน้องเขาจะเสกให้
อืมแต่ท่านลงให้
คนก็
ลงน้ำมนต์นี่นะหรือลงเป่าเป่า
ก็ถามแบบแล้วก็เสียงอย่างก็จำอย่างเขามาแล้วมันมีเขามารู้มันเห็นมันมีอาจารย์เรื่องเกิด มันนั่งทำเขาเรียกนั่งทำ เนี่ยเกิดขึ้นมา ขึ้นส่งแขกส่งจีนปัดเป่า จบหมด ขึ้นมาเอง เพราะเรื่อง บางคนตัวของปึ๊กเลย คนบางคนไปต้องปรับ คนอยู่ที่อ่างทอง ไปที่ของอลันนะ แล้วเมียไปลูกชายเรือมันทำปรับ ทุรไม่ได้ มันไม่เก่งอ่ะ ไม่เก่งทำไมเก่งทำเขาเขาชิบหายให้อ่ะ
อันนี้พุทธธรรมแล้วพวกคุณใส่เนี่ยพวกพวกเรื่องของพวกนี้
เขาเรียกว่าพวก สายดำสายดำ
อ่าใส่ดำมันจะมีไหมหลวงพ่อเจอมันมันลองยังไงกับ
มันลองว่าเราแก่งเราแก่งเรามันวันเดือนปีอังคารเดือนสิบปีลงเป๊ะเลย ต้องวันเดือนปี มกราคมเดือนมกเดือนมึงเดือนเดือนสองเดือนสามเดือนหกเดือน สิบเอ็ดไม่สู้ จะไม่ถึงต้องมีวันเดือนปีด้วยแล้วมันแข่ง ใจถึงใจสู้ เกินร้อย
เราก็พุทธคุณสวด
เราพุทธคนอย่างพุทธอิสุร้อยแปดพุทธคนนะ
ครับ
ว่าจะหกสามคนสามแปดสามสี่ยี่สามร้อยแปดทุกอย่าง แล้วบุญมหาอยู่กับมันตายโยโสไม่เอา ของใหม่
ครับ
แล้วเป็นคนแบบ คิดแปลกๆ หลวงพ่อจะสวดโยโสไม่เอาเลย โนสังโฆสัก แปลก ดิบโต แล้วมันเป็นนิสัยทุกวัน ทุกวัน
ทำจนเคยชิน
ไม่นานเลย จนชิน
ครับครับ
แล้วเราบอกพุทธคนเขาเออจริงไว้
ผมก็ยังอยากอยากจะรู้เรื่องวิญญาณอ่ะเรื่องคุณไสยมีหลวงพ่อใช้พุทธคุณกัน
วิญญาณมันไม่แน่น เขาไม่กล้ามาเรา
พวกผีตายโหงพวกผีอยากจะมาขอส่วนบุญอ่ะ
ต้องห้ามก่อนแล้ว ที่ไปหาไปคนกินแล้วก็นอนทำเรื่องทำราวค่าเก่งค่าเจ๊ก็เจ๊ง นะฮะ
แผ่เมตตาให้อยู่แล้วตัว
พอพูดดีทำดีแกมันพูดดีทำดีก็ด่าก็พูดจับชอบไหม
ครับ
นี่เรา วิญญาณมีมีร่างนะไม่มีร่าง ไม่มีตายมาร้อยพ่อพันแม่อยู่ ท่านไปเที่ยวนอนบอกโยชีบอกกันบอกว่านอน คาถาไม่แพ้แพ้พูดดีทำดี ก็ไอ้เก่งไม่อ่ะคอมเมนต์แป๊บ มันทำไม่ดี
คุณใช้เรื่องต่างแล้วก็พุทธคุณสวดมนต์บอกกล่าวเขาหน่อย
ก็นี่พุทธคุณกระโจอิสโรก็ร้อยอยู่แล้วร้อยแปดอยู่แล้ว พุทธคุณดีอยู่แล้วนึกกับพุทธคุณตรงนี้อยู่ร้อยแปด มันดีอยู่แล้ว เออหนึ่งแพ้คาถาพุทธเจ้าพระเจ้าเป็นใครดีอ่ะ เป็นคนห้าหกสองหกแปดสองสิบสี่ คาถายังบอกหัวใจร้อยแปด ทุกวันประจำเป็นนิสัยอ่ะ เรื่องการแก้ก็ต้องมันนึกเอง แต่ คือเราประจำตำรามันต้องค้นคว้า เราเป็นพระมีอาจารย์ ยิ่งเกิดขึ้นเองนั่งทำ ขึ้นเอง เขามีนั่งทำนั่งเยอะขึ้นเป็นคาถาอาคม ตอนนี้บางคนมามาเรียนแล้วน้อง ตอนที่ยี่สิบห้า นับไม่ได้ไม่เคย ท่องไม่ขึ้น มีสองคน เพื่อนอยู่ที่ ยุทินกับ คนน้องเขา เกิดยาก จินจีปาไปท่องไม่ขึ้น แล้วเกิดขึ้นสามวันขึ้นขึ้นขึ้นจบเลย ขึ้นจบเลย ขึ้นเมงจบมา คือต้องการบอกทำมา เดี๋ยวมันก็ทำให้เองต้องการแล้วบอก ต้องการแล้วให้เขาทำเขา อย่างโพอังทองเขาโดนของเขาเป็นปากจบขึ้นเอง เราก็ไม่รู้
แล้ว ปราบของโดนของพอเราที่ใช้พุทธคุณใช้จิต
ก็ใบจากขึ้นมาเองสนมนต์เป็นไงวะ เก๊กๆหน่อย ไม่งั้นงั้นปราบก็ไปที่เมียเมีย เขมรอะไรนะเขมร มันก็มีลูกเมียมาแกล้งมาไปปราบตก แล้วก็เงียบมามันมันใบบอกไปซื้อของเขมรขายที่อ่างทอง แต่โลกกัน มันหนึ่งพื้นฐานตั้งใจสู้ใจถึงแบบแรก นั่งเล็กหน่อย
ครับ
ต้องใช้สู้ตายเป็นตายเพราะเราเป็นคน พูดดีทำดีคิดดีมีสัตว์มีสิ่ง ต้องเที่ยวนึกเที่ยวมาทุกเที่ยวไปต่อยมวยเหนือนั้นทับ ทั้งเหนือทุกทุกจังหวัดนะ ตอนตั้งทุกท่านจะจะจะทนไปโทษต่อยหมด ต่อยมวย
แล้วหลวงพ่อไปนั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกหลวงพ่อ
ก็
อธิษฐานอะไรระหว่าง
สมาก็ถ่ายของเราชีวิตชนมากกว่า
อ๋อชินบัญชรสมเด็จโต
เช่นนาปฏิตังเมื่อแต่นึกก็จะให้ยังไงคาถาเรามีหลายอย่าง อย่างเมตตาก็มันก็ต้องนึกเอา นึกเอา
แล้วกระสิณน่ะหลวงพ่อ
เราไม่เราไม่เรียน
ไม่เล่นกัน
ไม่ได้ขึ้นไป
เอาพุทธคุณ
เราเดียวเขาเรียกว่าเซนมีเขาเรียกเซนน้ำมีทุกคนมีคนมีเราไม่ได้ไม่เป็นเอาจิตนี้ก็พอ
เราไม่ได้เล่นอิทธิฤทธิ์เราเรียนพุทธคุณ
ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น เขามีเลยเราไม่เล่นมันส่องไฟมันเที่ยวทา น้ำมันเราเอานี่ดีกว่าทุกคนดีกว่าไง
อืม
เอาง่ายๆสบายสบาย
ไม่ใจเล่นฤทธิ์หลวงพ่อไม่ได้เล่นฤทธิ์นั้นเล่นพุทธคุณ
ไม่เล่นแต่เรามีฤทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
อังคารเดือนสิบเป๊ะแล้วใจตู้ถึงแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมันอยู่ที่วันเดือนปีขวบหนึ่งแล้วบุญเก่าสร้างสมมาด้วย
บุญเก่าหลวงพ่อ
มันท้องอย่างแน่นอน มันถึงจะเป็นอย่างเราอยู่เนี่ย เขาอยู่ยากเขาอยู่ได้นะทุกอย่างแล้วเราเฉยๆ มาน้องหมดตายหมด มาก็ไม่ใครยุ่งเอา ถ้าเอามันจะต้องหมด ตายดับยาก มันเราก็ไม่ได้ว่าคำตาย เขาจะชวนมัน คือมันเป็นหลัก พระดีๆบางคนน้องเราผมถามเก่งบางคน พี่ลาก็ไปปรับบอกแกแกดีนะ แก เด็กหลายปี อธิลา
หลวงพ่อเคยไปเรียนกับครูบาอาจารย์
ไม่เรียน เรียนเกิดครั้งเดียวนั่งทำเกิดขึ้นมาเลย มันคือเราไม่ เรียนเขาไม่เป็น เราให้เลี้ยงนั่งทำก็นั่งว่าคาถาชินตีปาปากว่าทอง สามวันขึ้นขึ้นขึ้น ได้เลย ขึ้นแล้วจบเลย
มันคือจิตมันคืออะไรสงบ
ขึ้น คือมัน
หรือมันเป็นดวงจิตลอยหรือ
มันพูดยากว่ะ <laughs> พูดยาก พูดยากเขาไม่ท่องจำพูดยาก
อืม
ยิ่งเกิดพูดยาก คือท่องจำแพ้เรา เจ๊เจ๊ท่องก็ท่องจำมัน นึกอะไรจะมาก็จะเจ๊ก็ตะขึ้นมาตกขึ้นเลย สำเร็จสำเร็จสำเร็จ อีสานแล้วพากันนั่งทำเราก็ไปนั่ง เราสำเร็จเลย เราเป็นมันห้าสองห้า มีสองคน นั่งเหนื่อย ไม่ก็ เจ๊เจ๊ว่ามันท่องมัน แล้วก็ต้องเสียนสามสามวันขึ้นมาเพื่อจบ แล้วดัมวิชานี้ ไม่มีอะไร
คือสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิจิต
ไม่บนไม่ทำ มันพูดยาก มันพูดยาก จะว่ารุ่นเก่ามันก็พูดลำบาก นั่นแล้วถ้าไม่มีแล้วเจดีทุกคน ไม่มีคนเนี่ยไม่ได้ ถ้าไม่เอกสาร
คือหลวงพ่อนั่งสำรวมจิตแป๊บเดียวก็ เขาเรียกนะจิตมันสงบแล้วก็
มันปกติ ที่ยิ่งเตรียมพร้อมมา
คือทำทุกวันอยู่แล้ว
ทุกวันมันเป็นเป็นปกติ
แต่พอไปนั่งพุทธาภิเษกก็
นี่ก็ถาทีนี้
เพิ่มพลัง
จะเอาอะไรเขาเราก็ว่าตามมันไป อย่างตัวเราเหนียวเอาเมตตาสั่งเขาได้ เรามัน อย่างเขาป่วยถ้าเขาหาย ชาวเจ้าปึ๊กหาย
อืม
แล้วไม่ทวนราคาใส่ตู้ เขาตั้งหนังเดียว พูดดังคุยเก่งนะพูดเก่งไม่เก่ง ราคามากๆห้าสิบหกอยู่เพื่อไม่เอาตังหกสิบหกให้ห้าไม่ต้องตังแดงเดียวใส่ตู้โยมตก โอ้แต่เรา เราไม่ไม่เราเล่นศรัทธาครับ ต้องทำใจ ต้องต้องส่งเขานก็ เขามาพึ่งเราสมหวัง อย่างครั้งกูเก่งบางคนจะเก่งนอก อย่าประมาท เพื่อนเก่งๆเราต้องรักกันทุกน้องน้อง คือเรามอง เชื่อว่าไม่จริงเราไม่มี ไม่มี มีอีสานเป็นเก่งแต่เป็นเขาโลภ
อืม
ขาดตัวแพง ขึ้นราคา
อืม
เลี่ยงนอก
คนที่เป็นไม่เอาหลวงพ่อเมตตาใครนิมนต์ไปว่างไปได้ไป
ก็มีราคาก็ไปตามเรื่องตามราว ก็ไป ที่ได้สองหมื่น ทำมันต่างประเทศได้ หมื่นสอง ก็ไปตอนนี้เจ็ดพันแล้วก็แต่แต่เราไม่สนใจ
ไปทำอธิษฐานจิต
ไปนั่งเขา
เมตตาให้เขา
นั่งก็เถอะ ส่งเขาไปมาไปเป่าจะก็ตามเรื่องเขา เป็นไงบอกติ๊ก เป็นไงวะ มันนายก็ผีก็จะปุ๊บ หายของพ่อ ก็งงก็งงงง เราไม่รู้เราไม่รู้หายงงงงหายงงฮะ โอ้ปึ๊กหายก็งงอ่ะ
แล้วมีเรื่องจิตนะเกเถระพระเถระเขามีจิต
เจ้า จิตเราไม่เราเราไม่ไม่ถึงมัน
เขาเรียกจิตไปปฏิพัทธ์ไปเชื่อมกัน
เราไม่ถึงมันมันไม่ถึงนั่นมันตรงนั้นมันนั้นเอาอยู่แค่นี้พอแล้ว
อืม
สงเคราะห์เขา ทำเป็น แนวเรา พื้นเรา คือบางคนเรียนหลายอย่างบางคนเรียนกสิณนั่งกสิณไฟเขาเก่ง เราไม่เอา มากเรื่อง
พุทธคุณพระพุทธเจ้าเอามนต์
เอาแค่นี้พอสงเคราะห์คนแก่แล้ว ก็เหมือนว่ามากมากก็ได้แต่มันเบื่อไปต้องเพ่ง สิ่งนั้น มันต้องมีครูบาอาจารย์ แต่คนผ่านเราไม่เคยผ่านมา เพราะเรียนมันยังขึ้นเองเกิดเอง
อืม
อภิธานโคขึ้นมานะโมยินดีปาปากมาว่าไปขึ้นเอง โอ้ท่องเหนื่อยเลิกกัน ไม่เกิด พูดยาก แล้วก็ดูไม่เท่าประเทศไทยมีกี่องค์เนี่ย
ครับ
เราบอกมันมองไม่กี่องค์ ที่เหนืออีสานพอมี แต่ก็ไม่ เขามันติดลม เขาเก่ง เราไม่เก่งไม่เราจะเก่ง การเก่งก็ประมาท เราก็มากๆต้องทำให้นั้น ที่เราทำมากอาบน้ำมนต์ตามเรื่อง คนไปดีไปรุ่งก็มีเข้าไป
เอาเขาว่าบางทีพระอริยสงฆ์จะมีเทวดามาคุยมาขอมาอวยพรมาช่วยให้สร้างนู่นสร้างนี่มี
เขา นั่นเขา นั่นเรื่องเล่าบางองค์บางองค์มีเราไม่มี
อ๋อ
บางองค์มีเราก็ยอมรับแต่เราไม่มี เราอยู่เรามันแบบว่า มันมันเป็นคนหนึ่งมาไม่ได้ไม่มีเราอยู่กันมันพ้นลำบากมัน ทางใครทางมันอดีตชาติสร้างบุญบำเพ็ญต่างๆทุกอย่าง
มาหาเอง
อ่า
อืม
อยากได้ทำ
อ่า
สงเคราะห์เขาเนาะ
นี่เขามาทำไงเนี่ย นี่มาทำไงเนี่ย
ไม่มี ไม่มีไปทักไม่ไปดวงไม่ ทำอย่างนั้นอย่างนี้
ดู ดูมาดูให้
ขอหลวงพ่อดูวันเดือนปีให้ได้เลย
ตาม แล้วดูตามเลขตามเลขได้ดีดีไม่ดี ไปปล่อยต่อไปปลา ไปต่อไป
คนมีข้อมีกรรมไปดูไปทักไปทายมีของหลวงพ่อดู
ไม่อย่างนี้กี่ตรงไม่ดี มันใช่ครับ หนูทำไม่นั่นตรงหนึ่ง
อืม
ตำรา ครับชีวิต ง่ายๆเลขหกเลขเลขเก้าเลขสิบสองเปลี่ยน ยี่สิบจริงๆเราต้องเลขหนึ่งอ่ะมึงแย่ว่ะครับครับครับ
อืม
มันเข้าตำรา
อายุเขาวันเดือนปีเนี่ย
คือบวกกัน เลขสองเด่น เลขสิบสองเลขเก้าสิบ มีโชคลาภเขาเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ถ้าหนึ่งสองสามหนึ่งนอกเลย ปัญหาเยอะเรื่องเยอะ ไม่จบไม่สิ้นเรื่องเสียหาย แล้วก็บอกเออก็มอง มันเราไม่เหมือนเขา สงเคราะห์ มันเพิ่มเคราะห์ พอต่อไปป่าครั้งพุทธกาลสารีบุตรไง เนรมันอายุจะตายเนี่ยมันก็เก่งนะลูก นี่เนรมันไปเดินทางไกล ก็ไปเป็นคนใจบุญปลาแห้งน้ำมันเยอะเลย เก็บไปปล่อยหมดเลยแล้วกลับมาไม่ตาย มันไม่ตายพอมึงทำมันรู้ไหม ช่วยเขา ไปน้ำปลาที่มุมแห้งน้ำมันจะตายปลาจะตาย นี่ไปเก็บไปปล่อยหมดเลย
อ๋อปล่อยให้รอดพ้น
เราดึงปล่อยสัตว์ตามอย่างแนวแนวแนวนี้แนวนี้ตามอย่างสารีบุตร
พ้นทุกข์พ้นเคราะห์ อืมทำแบบ
สารีบุตรเอายาของท่านภู
ให้ชีวิตเขา
ไอ้พวกนี้แกแก เลยมีปัญญาเลิศ สารีบุตร ปัญญาตั้งโมคคัลลา เพราะเราแพ้จนตายตีตายเพราะอะไรเดี๋ยวจะตีแม่ เดี๋ยวจะแม่แก คนจนไง ได้เมีย เขาแม่ให้ให้แม่ ให้ลูกลำบากเอาลูกให้แม่ให้เมียให้ลูก ลูกมากเกลียดเกลียดพ่อแม่จ้ะ
คือต้องอยู่ในศีลในธรรมด้วย
เปล่าเปล่าเพราะอย่างสายบุตรแก
คนเรา
บอกเราตอนนั้นแกอยู่กับหลวงผู้หญิงเนี่ยให้เมียใหม่มาแม่ให้นะ ก็เกลียดแม่ให้ไล่แม่ไป ไปตีซะตาย แล้วพอแล้ว อดีตชาติทั้งทั้งไปโดนโจรตีตาย อดีตสร้างสมมา คือพระพุทธวัตรมันมันต้องมีเรื่องเหตุเหตุ คือแล้ว พูดดีทำดีคิดดีมีสัตว์มีศีล เป็นบุญเรื่องต้นเยี่ยมทำกี่อย่างทำกี่อย่าง
แล้วกรรมของคนอายุสั้น
นั่น
โรคภัยไข้เจ็บนั้นมันก็เป็นกรรมเก่า
คำข่าวหรือว่า ฆ่าสัตว์แต่ที่พูดจาแบบบงเบ้งบง คือมันมี ไม่เนื้อฝ่ายดี อย่างพูดดีทำดีอย่างคนพูด กินเหล้าเมายาเล่นแร่แปรทานกินเร็ว นอกเร็วนอกเร็ว เราไปทางไปอย่างพูดมิตรจะไปทางสูง แล้วก็พูดตัวเองก็ไปดีมีก็ไปชั่ว ง่ายๆก็ทำของเรา
อย่างอยุธยาเขาบอกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูเนี่ยท่านเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระที่ปฏิบัติเนี่ยหลวงพ่อ พอจะมีตัวอย่าง
เพราะว่าช่วยก็ได้ทำนะ
ได้ทำ
ได้ทำมันรู้เลย เขาไม่ได้ครั้งเมื่ออดีตวิทยาเนี่ย พระศรีลังกามาทายกินเมืองกัน แล้วนี่ปวดทับหัวเลยพระแกทำไมแน่เลย เพื่อแกเป็นหนุ่มนะ แต่ว่าของมัน กิ๊กกักกิ๊กกบมาให้ศรีลังกาดูศรีลังกาไปต้อนรับ มาที่เขาถึงว่า อสังพุพาเนี่ยอสังนพุพา
อืม
มีกี่ตัว นี่แกไอ้นั่นก็ดูถูกนะมันเด็กหนุ่มๆอ่ะ คนได้ทำไม่ยืดผ้าหนุ่มเนี่ยน้อยนะถูกพระ ก็พอเสร็จนั่งแล้ว เอาตัวลงมาหัวตัว
อืม
แล้วแพ้แพ้ไทย คนได้ทำลงนั่งรูปมันคนได้ทำรูปธรรมเนี่ยบรรยากาศมันรูปธรรม มันรูปกติการูปอะไร ปฏิยัติ มันได้นั่นนั่นนั่นรู้ธรรม นี่ได้ธรรม ได้รู้หมดนี่ตังมีรู้นึกคิดรู้มันได้นี่รู้ธรรม
คือแตกฉานพระไตรปิฎกท่าน
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนั่นนั่นฝ่ายนั่นรู้ธรรม
อืม
เพราะต้องเรียนปริยัติก่อนต้องปฏิบัติ แล้วก็บุญเก่า
อืม
มันจะว่าจะไปง่ายๆไม่ง่ายนะ
ตามท่านหลวงปู่ทวดว่าไขปริศนาธรรม
มาโทษแกเป็นหนุ่มก็ ก็สร้างบุญมาเก่ามาบางทีแกเป็นแบบเป็นลูกจ้างของคนจนอ่ะ นี่แกได้ลูกแก้ว คือมัน บุญเก่าไม่รู้มา อย่างแกสมบุญมามาอยู่บางคนพิการพิการคน นี่เราผมเนี่ยโรคร่างกายสมบูรณ์แล้วไม่เดือดร้อนการงานบางคนลำบากแขนหักแขนงอนั่นสร้างกรรมไม่ดีมาเกิดไม่ดี อย่างเราภูมิใจแล้วสมบูรณ์ มันทำดีพูดดีคิดทำทางกุศลดีกว่าแน่นอน
แล้วยังหลวงปู่ดู แต่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู
แล้ว
ไม่ได้พบไหม
ตายก่อนลงมาไม่รู้
ตายปีสามสอง
สามสอง ก็สามสองมามานี่
สามห้า
เขาก็ไม่รู้กันเขาไม่ไปหาโลกกระดังก็ดี ไม่เก่งและทำมันก็พูดลำบากอยู่ที่บุคคล บุญเก่าแน่นอนคน เพราะว่าคนนั้นทุกคน ถ้ายังแล้วก็ดีแล้วแต่ว่า เด่นดังอยู่ที่บุญเก่า อย่างบางคนที่เสียหายเยอะ พาปีนึงเป็นไม่กี่หลายแสนคนน่ะดังยองอ่ะ อย่างพา จังหวัดเนี่ยดังๆเยอะ ดังยอง อย่างพ่อดูอย่างพ่อทวนได้อย่างพ่อดังๆ
ท่านสะสมบุญมานะ
เพื่อดีเขาสร้างมาดี
สะสมมาแล้วท่านเอามาเป็นพระต่อยอดศาสนา
ถ้าพื้นฐานพื้นฐานมาก่อนมีพื้นมาไม่ได้ พื้นฐาน คือฐานมาก่อน ถึงจะไปนว่าสำเร็จ
แล้วครูบาอาจารย์หลวงพ่อที่เคยสัมผัสครับคือจงจิตนอกจากหลวงพ่อเปิ่นแล้วได้ไปนั่งคุยนั่งดู
เรามันก็เป็นเราก็บัตรสมเด็จเขาไม่ดูใครดูตัวเรา ก็สนใจแล้วบางเขาบางคนได้ได้ฌานเราไม่รู้ฌานเรารู้เราไม่รู้อะไร เรามันคือเราไม่รู้เห็นจริงอย่างอย่าง มันไม่เหมือนกัน เราเอาแค่นี้พอแล้ว มันพอแล้วพอเราไม่บางคนมัน มันไม่ไม่ถูกมันไม่แน่นอน รู้แค่มีแค่นี้เรามีแค่นี้ ไม่มากกว่านี้
คือสวดมนต์พุทธคุณนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านก็สวดอยู่แล้ว
บางคนเขามีอะไร กฐินนะกฐินเก่ง กฐินโลกกฐินไฟกฐินกฐินไม่ชอบเล่น แพ่งไฟแล้วไม่กด ไม่ชอบแต่อยู่คนอยู่ใกล้คนที่เขาเป็นชำนาญได้มันเคยอยู่อย่างภูมิมั่นหรืออย่าง พ่อเผา ยังยังพ่อดังๆเยอะภาคกลาง มันอยู่บุญเก่าเขา พ่อดูอย่างพ่อ พ่อทวนเขาสร้างเก่า คือพระเป็นร้อยเป็นแสน พ่อโตเนี่ย
หลายหลายภพหลายชาติหลวงพ่อโต
มันสร้างมาพูดยาก คือมัน เรากะไม่ได้ประมาณไม่ได้อยู่ที่ จะเป็นไปตามฐานะเรา เรียนบอกว่าเดี๋ยวเราไม่ชอบเรียนเราจบเลย คือไม่จบไม่สิ้นเรียน แค่นี้พอแล้ว พออยู่พอกินแล้ว
ครับครับก็คือเผยแผ่ธรรมะโปรดเมตตาสงเคราะห์ญาติโยม
ก็เขาท่านจะปาดเปล่าแล้วเขาแต่เขายอมรับเขาเขา เขามาจะเขาแบบติ๊กต็อกอะไรเนี่ย มาจากสนามบิน เขามา มากระเป๋าหาย เขาของมันก็ได้ผลนะ
อืม
แล้วอันมันก็คนเขาก็ทำดีต้องงง เศรษฐีทั้งไอ้ นายกเชียนมาบ่อยลูกสาวมา บอกคนนี้เป็น รวย คนนี้จะบอกหวย นี่ไม่มา มาเยอะ แล้วก็ ทำต้องไปต้องมา มันผมไม่แต่งแต่งแบบนี้ไปนะนี่มันร้อนหรอ
ครับครับ อันนี้ขออนุญาตหลวงพ่อไปเผยแพร่ไป
คือมัน บางไม่เป็นไรเพราะ
หลวงพ่อได้บรรยายธรรมให้ผมฟังได้คุยกัน
ไม่เป็นไร คือว่าเรื่องเก่งไม่เก่งพูดยาก มัน ทางใครทางมันชอบใครชอบบางคนจะเรียนกสิณได้รับกสิณไม่ไม่ไม่สนไม่ชอบ มันลำบากไม่ชอบไม่ชอบแบบ แค่นี้พอแล้วไปเรื่องต่อเอาดีกว่า มันจบเอาจบแค่นี้ก่อน
ครับครับอันนี้พอเข้าใจหลวงพ่อก็คือเราเป็นพระอยู่สงเคราะห์สงฆ์สืบทอดศาสนา
อ่า นี่ นี่เขาโจมตีมันเขาโจมตีนะไม่ใช่เรื่องพระเจ้าไม่สอนแต่สงพ่อสงฆ์อ่ะ ไม่ใช่ราคาเขา คนมาปึ๊กหายก็งง เรื่องอะไรของมันหา โอ้ปึ๊กได้ก่อน พอพี่เข้าจะถึง
ลูกศิษย์ลูกหามันก็ต้องรวมสมพงษ์กันด้วยนะหลวงพ่อ
มันถูกต้องเลย
เหมือนคู่กรรมกันชาติแล้วได้พึ่งบารมี
ก็จะเคยมาเดี๋ยวมาหาไม่นี่ไม่เคยเขาจะมาเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยไม่กี่เจ็ดล้านคนมันต้องอันนี้ผูกพันกันมานั่งแกอยู่ในฉันอยู่เนี่ยทำไมเนี่ยเขามาอยู่เนี่ย
ครับ
มันต้องไม่ได้ผูกพันคือเคยเคยเคยร่วมกันมา
ครับ
อดีต ถึงมาเจอกัน
มาเจอใช่
คนไม่ต้องร้อยพัน
ไม่ได้โดยบังเอิญไม่ได้ว่าบุญไม่ได้มาเจอได้มันเป็นบุญมันเป็นบุญ
แล้วมาเจอชายชาย เพราะอย่างเขาเคยยังลงคนยังหู ที่ว่ามันร้อนหู มัน โดนแข็ง มันแข็งแกร่ง มันมันไม่ร้อน จิตมันยิ้มแย้มแจ่มใสตรงเก่ง องค์เดียวโอเคถ้าเทียมไม่ไม่เก่ง ไปแบบไปโมกนะคุยไปเล่นไปไม่เก่งตรงคนเดียว มันได้ร้อยแปดนะ ไปข้างหน้ามีอะไรไม่รู้ ข้างหน้ามันถึงไม่สนใจแล้ว นั่งอย่างเดียวเหมือนคนมีเอาอย่างเดียวต้องการได้ทำได้ทำมีในทำป่าเยอะแล้วเยอะนะ ในทำในป่าเยอะแต่มันอิ่มปีมันอิ่ม กินข้าวเป็นวันเป็นปีเป็นเดือนเห็นทันหน้าเขา กินข้าวกับแมงอง อิ่มทิพย์ แต่เราไม่ถึงนั้นแต่เรารู้พวกว่าเยอะในทำในป่าเยอะมันไทยเยอะนะ ไม่อยู่วุ่นวาย ไม่ว่ากันพวกชอบ
อ่าถนัดในความถนัด
ชอบใครชอบมัน
ครับครับ
คือปริยัติมีปริยัติปฏิบัติ ในป่าจะทำในทั่วไปแต่ไทยเยอะนะ พงจังไม่ใช่ได้ เพราะเขามีอะไรที่เขาเข้มข้น แล้วเขารู้ว่าอย่างหลวงพ่อเขาว่าทั้งวัน น้ำจะขึ้นนั่นนั่นมัน
ปู่สังวาน
มันก็ดังก็ดังชัยนาท แล้วหลวงพ่อเนี่ยยัง นี่เราว่าน้ำจะ ขึ้นเขาบอกปีนี้มันท่วมเขาตกโดนทางเหนืองงนะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะ
ทรงวัดสังฆทาน หลวงปู่สังวานหลวงพ่อกระเทยได้ไปกราบไป
เนี่ย ไม่รู้จักกันน้องเรื่องรู้จักก็ลองแก
ท่านก็พระสงบเรียบร้อยเหมือนตอนเทศ
ก็ภาพ ก็ทำแบบจะพูดจางเนี่ยเขาไม่คือไม่ไม่ผงเพง คือทำให้เขานิ่มนวลสบาย คือครับแขกนะ บางคนขังหน้า แล้วแต่ทางใครทางมัน คือมัน พูดยาก นานาจิตตัง พอผงเพลงบงเพลงเขาก็นิ่มนวลนิ่มรู้ ตัวเนาะ
อย่างพระท่านตั้งใจสร้างพระธาตุสร้างวัดใหญ่ท่านอธิษฐานจิต
มันก็บางคนบางคนก็มีคนมาช่วยเขา ก็มีแต่เขาบอกหมดงงฟังไปเขาเสือเขาสั่งงงเขาสั่งงงเอ๊ะ มันพูดยาก เพราะมัน เขามาช่วย
บุญมาเสริมมาเกินมาค้ำมาดุลกัน
เท่าที่ มันมาเสริมได้ ก็ดีสร้างสมมา อันนี้พื้นฐานดีแบบนี้ คือมัน พูดยาก อย่างพระเนี่ยนั่งสารแกนะ ปฏิลามหาศิลาผอมเนี่ย งานหนักเหนื่อยนะเพียร
คนนิมนต์ท่านเยอะ
ไม่ต้องไปไม่ไป
ต้องเดินทาง
เพราะ ดังต้องเหนื่อย ต้องไป นี่เรียกหลายปี
เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดสิบเก้าหรือแปด
สี่เก้าเป็นเราอย่างเนี้ยแต่ก็ใช้ดีพูดจาดีนะแกสร้างนี่ก็ดังจริง ทุกทุกทุกอย่าง
ท่านก็วิเวกของหลวงพ่อนี่แหละอยู่ธรรมถะเลี้ยงนกเลี้ยงกามีศิษย์ลูกหาพาไป
อืม อืม นั่นต้องไปต้องไป เพราะคนเราพูดจาดี
อยู่จะนิมนต์เสกกันเนี่ย
มันเข้ามาเนี่ย
แต่ถึงก็บอกตรงนู้นหน่อยขอถ่ายรูป
ผ้าปูให้พ่อ
มาพูดว่า
นี่ไง
แต่นั่งพ่อ
นี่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  นี่นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน